วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็มาอยู่ที่ร้าน Made in Japan นะคะแล้วคือแบบว่าวันนี้คนก็เยอะมากฟิล์มกับฟิวก็ดูแลอาจจะไม่ค่อยทั่วถึงนะ เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆนี่ คือฟิล์มกับฟิวก็พยายามแบบดูแลให้ครบทุกคนนะ บางคนก็แบบไม่ได้พวงกุญแจไปเพราะว่าคือแบบว่าเด็กมาเยอะจริงๆแจกไม่ทั่วถึงก็ขอโทษด้วยนะ
บรรยากาศโดยรวมเป็นไงลูกวันนี้
บรรยากาศโดยรวมคึกคักมาก
สนุก สนุกไหม
สนุกด้วยมีกิจกรรมให้เล่นตลอด ดูสิ
แก๊งนี้อีกแล้ว
แก๊งนี้มาตลอด วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จนะ เพราะทุกคนมากันเยอะมากก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
คนนี้หรือเปล่า จัดการเลยรวบตึงรวบตึงรวบตึง
น้องเดินหนีเลยน้องเลิก
ไม่หนีสิไปไหนอะ
น้องแม่
หนีแล้วอะเรียก น้องๆเยอะมากเลยลูกวันนี้
เยอะมาก สุดยอด ดูสิ คนเยอะมากเลย ขอพักก่อน
เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะจับรางวัล English Break 3 รางวัลนะครับ จาก Sub Channel ของ แฟม Story Happy Channel แล้วก็ Pink Fairy Creation นะครับ เดี๋ยวใครได้ คนที่อยู่เนี่ย เดี๋ยวจะให้รางวัลไปเลยสำหรับคนที่ไม่อยู่เนี่ย เดี๋ยวทางเราจะจัดส่งของรางวัลไปให้ทาง EMS นะครับ ส่วนคนที่ยังซื้อของอยู่ก็ซื้อกันต่อไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทางน้องออยนะครับ เขาเพิ่มของรางวัลให้ครับ เป็นแมวน้ำที่แลเหมือนกันอีก10 รางวัลนะครับจะจับรางวัล หลังจากจบสิ้นวันนี้ แล้วในกล่องเนี้ยใครไม่ได้รางวัลก็ไม่ต้องเสียใจ เราก็จะไปจับ10 รางวัลนั้นด้วย โอเคนะครับ
จับเลยนะจับเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนคลุกเมื่อกี้มีคนบอกว่าขอเอาข้างล่างขึ้นมาด้วยเอาคลุกกันก่อน
ไม่เดี๋ยวเราเอามือยัดข้างล่าง
เอาใครก่อนเอาใครก่อนเอาช่องอะไรก่อน
เอา
เอาแฮป
Happy Channel จับก่อนนะคะ ให้พี่กิตคุมเลยไหม น้ำหนึ่งค่ะอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมครับนับหนึ่ง รออยู่ตรงนั้นครับรออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะหยิบของรางวัลให้ครับ
น้องเฟิร์นพี่แฟรรี่มา กมลพรค่ะ คุณกมลพรนะคะ
กมลพรอยู่นี่
โอ้ย
แม่ปูเป้แม่ปูเป้
จับออกมาเป็นแม่ปูเป้ อยากได้เองด้วยอ่ะ
ได้ก็ไม่มี
ไม่ได้เล่นค่ะ คุณอะไรเนี่ยสุธีธิดาค่ะ โอเค ทีนี้ ที่เหลือนะคะเดี๋ยวรอลุ้นแมวน้ำนะคะอีก10 รางวัล เดี๋ยวพี่ออยจะจับคืนนี้ค่ะคือหลังจากร้านปิดนะรวมทุกคนที่ซื้ออยู่ตอนนี้ด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่ขอบคุณเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
วันนี้นะคะก็สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆก็ได้ English Best ไปแล้วนะ3 รางวัลก็แบบว่าลุ้นกันแบบว่าโอ้โหกาฟิลก็จับกาฟิลจับแล้วแบบว่าตื่นเต้นอยู่คนเดียว คนอื่นเขาแบบตกใจตามเนาะแล้วคือวันนี้ก็สนุกมากเลยบรรยากาศภายในงานก็คึกคืนกันมาก แล้วฟิล์มกับฟิวก็รู้สึกว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่มาในงานนี้
อะตอม
น้องอะตอม
อ๋อน้องชื่ออะตอมชอบ ดูคลิปพี่บ่อยป่ะ ชอบ หมายถึงแบบดูคลิปพี่บ่อยไหม บ่อย ชอบดูคลิปไหนมากที่สุด ชอบดูคลิปที่ คลิปไหนล่ะบอกหน่อย แทนแทนแท
น้องคิดไม่ออกเลยอ่ะจะกดดันดิ
น ติ๊กตอกติ๊กตอกที
คลิปอะไรคะ
่ กดฟันจระเข้ อ๋อกดจระเข้แบบ
นี่งับนิ้วใช่ไหมลูก โอ้ดังปึ๊กเลยนะ
ปุ๊บ
อยากรู้ไหมคลิปนั้นอ่ะใครร้องไห้
ใครไม่ใช่หนูพ่อแหละ
<laughs> เพราะว่าฟิวแล้ว
อุ้มให้ดู
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวน้องตกลูก เอาล่ะบอกน้องด้วยบ๊ายบายแล้วไปดูคลิปนี้ด้วยนะมีลงคลิปด้วยนะคะรู้เปล่า
โอเยโอเยเยเย
เอาบ๊ายบายน้องด้วยลูก
หาเพื่อนไปเล่นอยู่เนี่ย
บ๊ายบาย
ทำไม
ขอดูอ่ะ
สตรอเบอรี่
เอาดูชอบกินกัน
ไหน10 บาทนี่ไหนเลย
อันนี้ยกเซตเหรอลูก เปิดโชว์หน่อยลูกเอาอะไรไป อะไรเอ่ย ของหมดแล้วเหรอ
วันนี้นะคะมีน้องๆมาเจอพวกเราเยอะแยะมากมายเลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มากันวันนี้นะ
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะคะ เดี๋ยวเราจะหากิจกรรมอะไรมาทำกันแบบนี้อีกนะคะ
นั่นก็คือแจกฟิล์มกับฟิว
เอาไปเลย วันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
เอา